สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ วันนี้ฟ้ามีผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาดีๆมาบอกต่อค่ะ ต้องบอกต้องบอกก่อนว่าฟ้าเป็นพนักงานออฟฟิศเนาะที่ทำงานเกี่ยวกับหน้าจอคอมอะค่ะตลอดเวลาเลยทีนี้มันจะมีปัญหาตามมาค่ะเกี่ยวกับสายตาก็คือพอเราอยู่หน้าจอคอมเป็นระยะเวลานานๆสายตาเราอะค่ะจะเริ่มพร่ามัวแล้วก็เริ่มมีอาการแสบตาน้ำตาไหลจนฟ้าต้องไปหาอาหารเสริมเกี่ยวกับสายตาค่ะมาทานจริงๆแล้วคือทานมาหลายตัวมากค่ะแต่ว่าจะไม่ค่อยเห็นผลชัดเจนเท่าไหร่จนมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ตัวสกายบริทซึ่งทานมาหนึ่งกระปุกเนี่ยรู้สึกว่า เออมันเห็นผลดีขึ้นมากๆเลยอะค่ะเริ่มเห็นผลชัดเจนคือตาเราอะจะไม่ค่อยแบบแสบไม่ค่อยมีน้ำตาไหล เอ่อจากปกติที่เราทำงานใช่ไหมคะเราต้องจ้องหน้าจอคอมตลอดเวลาเนี่ยเราจะมีน้ำตาไหล คือแสบตาต้องแบบพักสายตาตลอดเวลาแต่หลังจากที่ได้ทานสกายบริทกระปุกเนี้ย ผ่านไปแค่กระปุกเดียวอะค่ะคือเรารู้สึกว่าสายตาเราดีขึ้นมองอะไรชัดขึ้นแล้วก็ ไม่ค่อยมีน้ำตาไหลเหมือนเมื่อก่อนนะคะซึ่งดีจริงๆค่ะดีมากๆเลยแนะนำนะคะสกายบริทตัวนี้มีขายตามเพจหรือว่า ตามลิงก์ต่างๆลิงก์ไลน์แอดต่างๆที่ ทางบริษัทเขาลงไว้อะค่ะแนะนำเลยค่ะ